ติดตามแล้ว ไปในดี ขึ้นเหนือลงใต้ <laughs> ไม่รู้จะไปไหน มาร์กนี่แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะไปไหน แล้ววงขึ้นเหนือนะ
สวย
<laughs> หนังชีวิต ดูรอบๆซ้ายมือหนึ่งตี
ลงตรงนู้น ไม่ต้องห่วง
เนี่ยมันลงแล้วเนี่ย มันกะว่ารีบลงรีบฟาร์มแล้วมันจะยิงเรา มันจะซอยเรากลางอากาศ ไอ้เบอร์ฟ้าอยู่ไหนเนี่ยเอาเบอร์ฟ้าได้รถแล้วเหรอ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ แล้วอยู่ในวงด้วยนะ
ลงตรงนี้ก่อนนี่
ตรงนี้เหรอ นึกว่าจะข้ามไปโน่นเลย เนี่ยเดี๋ยวเขียวน่าจะลงแถวนี้ เราข้ามไปเลยก็ได้ เขียววิ่งแล้ว เราข้ามไปเลยได้
ล่อนไม่เป็น
ไม่มีใครเขาร่อนเป็นกันหรอก ทั้งที่ระบบร่อนมันง่ายมากเลยนะ แต่ในโมบายมันกดไปหน้าไงพี่ <laughs> อะไรเนี่ย ใครนอนอยู่ตรงนี้ พี่เชาเหรอ
ได้
ทำไมอะวิ่งจนเหนื่อยแล้ว <laughs> นอนพัก
นอนบ้างนอนบ้าง
ไม่มียาเลย มีแต่ยาพันกับเครื่องมือผ่าตัดนั่นแหละ อะไรของมันนะ
ไม่รับก็ไม่เป็นไร
ไม่รับกันแล้ว
ไม่รับกูก็ไม่ไป
ไม่รับก็แล้วไป ถ้าไม่รับเก็บกระสุน500นัดแล้วนะ ตอนนี้485แล้วนะ <laughs> อีกนิดเดียวเท่านั้นแหละ
อุ้ยเลือด
สกา
<chuckles> โดนด้วย
ยิงแถวไหนอะฝั่งโน้นเหรอ
อืม
เจอแล้วพี่ MK12
อยู่ไหน
นี่อยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ข้าง 5.56 อ่ะ MK12 มีจับตรงด้วย
โอ้โห
มาเก็บเอาเลย ทำกลางพายุทะเลทราย วิ่งแบบ slow life
โห double ด้วย
ปืน double เลยนะ โอ้โห ไปเปกาโดเลยอ่ะ อันนี้มีรถไปเนี่ย วิ่งต่อไป มุ่งหน้าไปเปกาโด ราชรถมารับแล้วล่ะ อย่าบอกพาเข้าเปกาโดนะฮาเลยนะ
ตรงนี้ก็ อย่าไปเลยขอร้อง
<laughs> แต่มันขับรถแท้ๆอย่างนี้วะ รู้สึกมันขับไม่ค่อยตรงทางเท่าไหร่ รู้สึกมันแท้ๆไปนะ
อืม
<laughs> ตรงนั้นมีคนโดดร่ม บ้านนี้มีเจ้าของ ช่างมันนอกวงอย่าไปสนใจ
แต่เรื่องยิ้มๆนะ
ใช่ นี่หลังนี้ในวง เอาได้ ถ้าไม่มีคน โอ้ยาเยอะแยะเลย นี่ไม่ต้องบ่นแล้วว่าไม่มียา ทิ้งโน้ตบุ๊กไปเลย ขับรถมาใกล้ๆพี่เอากระเป๋าใส่รถ หรือจะกางซะตรงนี้เลย เพื่อความปลอดภัยสามารถกางได้เลยนะ รถมารถมารถมา อยู่ฝั่งนี้ด้านล่าง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันไม่เอามันไม่เอาไปละ โอ้ใคร เย้ย ไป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  เอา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 ไอ้นี่เอาไอ้นี่วอนไอ้นี่วอนไอ้นี่วอน วอน คนขับหายไปไหนอะเอ้าคนขับไปยิงอยู่ คนขับอย่าเพิ่งยิง เอาล้างแตกไปไหนไม่ได้ ฮิวก่อนฮิวก่อน จะตุยเอา ไปเก็บบูชิปเพื่อนเลย บูชิปบูชิปบูชิป เอาไม่มีใครสนใจศพเพื่อนเลย เออได้สนับสนุน คลานมาละ เอาอีกภาคหนึ่ง โอ้แต่งเพื่อน ขอบใจมากคูณ4เหมือนกันเลย แล้ววงยังไกลเลย
ใช่
แย่ละ
อะไรตัวนี้มีรถ
เป่าเข้าวงก็ไม่ได้เอา ไอ้เหี้ยกระสุน จังหวะเปลี่ยนกระสุนอีกแล้ว จังหวะเปลี่ยนกระสุนอีกแล้ว คนเดียว เอาเลย จังหวะเปลี่ยนกระสุนอีกแล้ว ดันยิงตัวดาวพร้อมกันแล้วเปลี่ยนกระสุนพร้อมกัน จบเลย
ไปหาที่ตายดีกว่ากูงั้น
นั่นนะครับรถชนเดี๋ยวก็ตายละ เลือดรถกันเหลือ 20% แล้ว ขับชนเดี๋ยวก็ตุย แต่ ก่อนตุยเนี่ยไม่มี C4 นะ ติด C4 ไปสักลูก <laughs> แล้วขับพุ่งเข้าไปเลยไหนๆก็ตุยแล้วตุยยังมีศักดิ์ศรี เอาควันขึ้นเหมือนกันพี่ควันขึ้นเหมือนกันจอดเล่นมาหน่อยไหมควันขึ้นเหมือนกัน มันลงนะมันลงนะ <laughs> เอาวะเอาวะได้วะได้วะได้วะ ไปต่อเอ้า
เรียบร้อยเหี้ย
โดนอะไรอ่ะ
โดนวงไง
เหรอ
นิดเดียว
วงมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม